สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ครับผม วันนี้จะมาอยู่ในซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆนะฮะ ผมก็ยังใช้แผนนี้อยู่ครับ แผนนี้ฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมดู ใช้แผนนี้ครับ สี่สองหนึ่งหนึ่งสอง ฮะ เป็นแผนแบบ อ่า ที่ผมใช้มานานมาก เป็นแผน วี สอง วี สาม นู่นแหละครับ ตั้งแต่ที่ผมทำช่วงที่เริ่มทำใหม่ๆนะ ก็ยังเอามาใช้ได้ โอเคอยู่ อืม แท็กติกเป็นแท็กติกนี้ฮะ นี่ครับ แท็กติกนี้ โอเค ไปดูกันเลย วันนี้จะเป็นยังไง <laughs> จะแพ้จะชนะอะไรยังไงต่อไป มา ตอนนี้ เอ แปดสิบเอ็ด แล้วนะครับ เงิน เอ แปดสิบเอ็ด ก็ใกล้แล้วแหละใกล้จะขึ้นสีทองแล้ว <laughs> อาจจะลงตานี้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ อืม เพราะว่าพ่อบ้านนี่เล่นไม่นิ่งเท่าไหร่ครับ ผม ผมยอมรับเลยว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เวลาเล่นนะ อืม จะรนลานยังไงไม่รู้ เออ จะแบบ นั่นแหละ อ่ะ เอาไว้ โอเค ไปเลยแล้วกันพอดีวันนี้ผมมาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะ ก็เป็นไม่ได้เอาขาไมค์ดีๆมา อาจจะได้ยินเสียงอย่างนี้หน่อย เออ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะ นั่นแหละ ไหนดูแผนเขาหน่อยสิ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม อ่ะ ผมจะใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ เขาอาจจะไม่ปรับมั้งก็ช่วงนี้จะยังไม่ค่อยได้ทำอ่ะทีมที่ส่งมาให้ทำนะครับ เพราะว่าผมขอเล่นทีมของตัวเองก่อนแล้วกันเนาะ บางคนอ่าปรึกษาก็ได้ครับ บางคนบอกพี่ทำทีมให้หน่อยผมมีนักเตะอย่างนี้อย่างนี้ผมวางตำแหน่ง ผมจัดตำแหน่งให้ได้ เอาแท็กติกไปให้ใช้ให้ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นในลักษณะการเปิดโหม่งแบบที่ผมถนัดนะ ผมก็แจกเฉพาะแค่นั้น ผมก็แนะนำวิธีขึ้นเกมยังไงอะไรยังไง ผมบอกได้ทุกอย่างครับ แต่ผมทำไม่ได้ <laughs> เออ นั่นแหละครับ มา ก็ ผมบอกผมเป็นโค้ชให้ได้นะ แต่ว่าผมเล่นเองมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเนี่ยผมจะเป็นคนไม่นิ่งอ่ะ อืม เป็นคนรนราน เป็นคนรีบ เนาะ นี่ฮะ ดูลูกนี้สิ นะ <laughs> มามาว่าในเกมของเราครับ <coughs> พ่อบ้านเกมเมอร์บุกจากขวาไปซ้ายนะฮะ อ่ะตัดบอลได้ครับ ลุยฟิโก้จ่ายไปที่โบเมยังฝากมาที่กาก้าครับ กาก้า เมยังอ่ะโอเคไปแทงครับโหล้ำหน้า ถ้าไม่ล้ำนี่พอดีมากจังหวะนี้ เกมรับเนี่ยผมจะพยายามลาก ซี ดี เอ็ม ลงไปข้างล่างนะครับ ซี ดี เอ็ม ผมจะมี อ่ากลางรับผมจะมีสองตัวฮะ โอ้ยสวยแล้ว <coughs> อ่ะ โอ้โห อ้าว ไปวิ่งไปกาก้าวิ่งไป แทงให้ไม่ยังครับสวยงามมากจังหวะนี้เปิดเข้าไปเลย แล้วก็เรียบร้อยครับเปิดโหม่งโกงสุดๆนะฮะ <laughs> ได้แล้วครับได้แล้ว อ่า โอเคครับนำละ หนึ่งศูนย์ กองหน้าเป้าเขาเป็นโทมัสมุลเลอร์นะฮะไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก โอ้โหสวยแล้ว งานมาครับเขาเปิดเหมือนกันฮะ เอา ไปครับบอลอยู่ที่กาก้าจ่ายไปที่เมยังฮะเมยังฝากที่กาก้าอีกทีหนึ่ง โอ้ยล็อกไม่พ้น อ่ะบอลแม่ตัดบอลได้ฮะจ่ายไปที่หลุยส์ฟิโก้ครับ ตักข้ามไปฮะอย่างนั้นครับ โทนี่เข้าตำแหน่งแล้วโยนได้ไหมไม่ได้ฮะติดอันตูโรวิดายิงฮะโอ้โหฟาวจาน <laughs> ไม่ฟาวเหรอ บังคับไล่บอลครับอ๋อโรเบโตคาร์ลอสมงมาจากข้างหลังเคลียร์ฮะ โอเคครับไปฮะลุยฟิโก้ เมยังอีกทีนึงตักครับล้ำหน้าได้ไงวะน่ะ มันล้ำหน้าด้วยเหรอ อ่ะเขาคงส่งใกล้ๆนี่แหละผมก็วิ่งวนๆใกล้ๆนี่แหละมา อือหือ งานเข้าครับอ่ะโอเค ก็ผมจะบุกจากฝั่งขวาด้านเดียวนะท่านผู้ชม ไปครับ ไม่ยังอ่ะฝากต่อฮะ ล้ำหน้าอีกแล้ว อะไรเนี่ยทำไมล้ำหน้า นิดเดียวเองมั้ง เนี่ยครับเกมรับพยายามเอา ซี ดี เอ็ม วิ่งลงมาข้างล่างครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเสียบอลเองแหละ เออเนาะ ไปมายังไปอีกทีนึง อ่ะฝากหน่อยก็ได้แล้วกัน หลุยส์ฟิโก้เข้ามาแล้วยิง ยิงได้ไหม เจอราร์ดครับเนี่ยเหมือนเดิมฮะพยายามบังคับเจอราร์ดวิ่งลงข้างล่างครับ เนี่ยเอามาถึงสักประมาณนี้ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวเขาเสียบอลเองจริงๆนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เอาค้างอย่าเพิ่งค้างสิ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะฮะบ้านหลังนี้ โอ้โห โดนปั่นโคตรไกลเลยอะ สวยมากสวยมากลูกนี้ต้องยอมต้องยอม ดูฮะ โอ้โหสุดๆอะ cesc fabregas อ่ะดูอีกทีนึง โอ้สวยจริงๆฮะมา ต่อบอลกันใหม่ครับ อ่ะโอเคครับจบครึ่งแรกไปเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง นะฮะ มาเริ่มกันที่ครึ่งที่สอง ไม่ยังไปแล้วครับนั่นแหละฮะลูกสุด โยนไปลูกาโทนี่โอ้ยไม่ได้อ่ะ เจอราร์ดครับบังคับเจอราร์ดวิ่งลงมาน่ะ เห็นไหมผมแค่บังคับเจอราร์ดเองนะ <laughs> อ่ะจ่ายบอลไปที่เจอราร์ดแล้วก็หลุยส์ฟิโก้ว่างครับไม่ยัง เลี้ยงเข้ามาข้างในเลยแล้วยิงเองครับเรียบร้อยไหมโอ้โหไม่เข้า ชนเสาอ่ะท่านผู้ชม เสียดายมาก บังคับเจอราร์ดเหมือนเดิมครับบังคับเจอราร์ดวิ่งลงมา อ่ะประมาณนี้แล้วค่อยแล้วค่อยไล่บอล เนี่ยครับเขาเสียเองจนได้อะเห็นไหม อ่ะหลุยส์ฟิโก้ผมล้ำหน้าฮะ เจอราร์ดเอาวิ่งลงมาข้างล่างครับวิ่งลงมาข้างล่างไม่ทันแล้วมั้ง นะฮะแล้วก็เอาตัวอื่นไล่บอล เห็นไหม เฮ้ยสวย โดนแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยโล่งเลยอ่ะ โอ้โห cesc fabregas อีกรอบครับ โอ้โห โดนฮะจังหวะนี้โดนซ้ำครับ มา โยนไปครับไม่ยังไม่ล้ำครับ โอ้โหแต่เอาบอลลงไม่ได้ ไม่ทัน เหมือนเดิมครับบังคับเจอราร์ดวิ่งลงมา น่ะเห็นไหมแล้วผมก็ได้บอลจริงๆนะ ไม่ยังไปยังไงไปแล้วโอเค โทนี่โทนี่มาอยู่อะไรตรงนี้ สายด้วยซ้ายครับโอ้โหติดปิเก้ กาก้าเรียบร้อยฮะกาก้าอยู่ถูกตำแหน่งครับ ดีใจท่านี้หน่อย ดึงให้เขาหัวร้อนหน่อย นั่นน่ะ <laughs> เออจะได้ผลหรือเปล่า ต้องคอยดูฮะ นะเขาเปลี่ยนตัวละ เออ ผมว่าผมจะเปลี่ยนตัวนี่ ผมจะเอาบันดาวลงแทนโทนี่นะ เดี๋ยวก่อน รอเขาเสร็จก่อน เขาชื่อกิโยตินนะฮะ ตั้งชื่อ อ่ะ ผมเปลี่ยนเหมือนกันครับ ผมเปลี่ยนเหมือนกัน รอผมแป๊บหนึ่ง เมยัง อาจจะเหนื่อยละ ผมเอา กาเรตเบลเข้าไป แล้วก็ โทนี่ออก เอาบันดาวเข้าไป ตรงนี้ผมจะใช้ อ่า ปีเตอร์คราวแล้วกันเนาะ ปีเตอร์คราว ขึ้นมาเป็นสัก ซี เอฟ แล้วกัน เอา เอามาออกก่อน โอเค มา ไม่ล้ำมั้ง ฟิโก้โยนยาวเข้าไป โอ้โห โดนผมออกอีกอะ โอเคครับ ได้เปลี่ยนละ ดักบอล ดักบอล เจอราร์ดเหมือนเดิมครับวิ่งลงไป เจอราร์ดวิ่งลงไปฮะ เห็นไหมฮะ <laughs> มันแค่นี้จริงๆนะ ไป กาเรตเบล ฝากบอลที่คราวครับ ทำไมวิ่งสวนขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้โห มันไม่ได้เปรียบทางวิ่งของเบลเมื่อกี้ ผมก็เลยไม่จ่ายนะ อ่ะ จับบอลไว้ครับ ขว้างไปฮะ เอา อ่ะ บอลอยู่ที่หลุยส์ฟิโก้ครับ จ่ายให้แกเรตเบล ฝากเคราเหมือนเดิมครับ แล้วยังไง แล้วยังไง แทงไปทางนี้ฮะ ให้ได้ครับ อ่ะ โยนยาวเข้าไปเลย บันเดา โอ้โห โดนเบียดก่อน เปิดเบาด้วยแหละเมื่อกี้ อ่ะ โอเคครับ จบครึ่งหลังนะฮะ เสมอกันที่ สองสอง ครับผม มาต่อกันที่ Extra Time นะครับ มา เอาเขาเปลี่ยนตัวอีกเหรอ เฮ้ย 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 ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่แล้ว โอ้โห เอาซะเสียว เสียวสันหลังเลย เจอราร์ด เอาวิ่งลงมาครับ เฮ้ย ไม่ถึง งานเข้าฮะ คาร์ลอสเสียบก่อน โอ้โห โดนจนได้ฮะ โดนอีกแล้วนะครับ เนี่ยฮะ เอสเซียงครับ โอ้โห ยิงคมมาก มา เขาเปลี่ยนฟาเบกัสออกเอาใครเข้าไม่รู้ ลุกสิเบล เลฟิโก้เบลล้ำหน้า โอ้โหทำไมนักเตะเขาเข้าบอลได้รุนแรงจังเลย ไปครับก็เลยเบลไปแล้วโอ้โหโอเค โยนครับบันเดา ไม่ได้โมงฮะ ครึ่งแรก extra time โดนไปแล้วฮะโดนไปหนึ่งลูกนะครับ มาใหม่มาใหม่ อ่ะตักให้เลยฮะ จังหวะนี้ตัวโมงไม่อยู่ โยนครับสวยงามมาก ไม่ได้อะ มันจะไปกักกักกันอะมันแย่งกันโมงอยู่เมื่อกี้ ไปกันเลยเบลอีกทีนึง เอาโยนเลยแล้วกัน เนี่ยเขาเขาแย่งโมงอะผมต้อง ปรับตอนนี้ทันหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องเอาเคล้ามาไว้นี่ครับ ยังไงก็ต้องให้เป็น อาร์ เอ็ม ตรงนี้ อ่ะ น่าจะทันอยู่นะถ้าเกิดเขาไม่ถ่วงเวลา เออเหลืออีกไม่กี่นาทีเองอะ โดนตักแล้วมั้งเนี่ย ไปครับไปครับจังหวะนี้ต้องรีบแล้ว เร็ววิ่ง วิ่งเลย โอเคครับโยนจังหวะนี้โอ้โหนี่โยนอะไรอ่ะ ยังดีครับได้ฟรีคิก ไปฮะจังหวะนี้เป้าหมายที่คราวครับ วิ่งวิ่งเข้าไปครับ โอ้ตายแล้ว เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ก็แพ้ไปนะครับสองประตูต่อสาม โอ้โห ผมไม่น่าปรับเคล้าไปตรงนั้นเลยจริงๆมันจะเป็น มันจะไปแย่งกันโหม่งซะส่วนใหญ่เลยนะ เออ โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมจะไป ปรับแผนให้มันเข้าที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้าเนาะ โอเค วันนี้ก็คลิปนี้คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละฮะสวัสดีครับ